สวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องโลกของนิทาน วันนี้ผมจะมาเล่านิทานให้ผู้ฟังทุกท่านได้ฟังกัน และเรื่องที่ผมจะเล่าในวันนี้ จะเป็นเรื่องราวของอนาถบิณฑิกเศรษฐี ซึ่งเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญ และเป็นผู้ถวายวัดเชตวันมหาวิหาร พระอารามที่พระพุทธเจ้าประทับนานมากที่สุด ถึง 19 พรรษา และเป็นผู้เลิศในการถวายทานฝ่ายทายกครับ เหตุการณ์ที่ผมจะเล่าในวันนี้ เป็นเหตุการณ์ที่ท่านได้พบกับพระพุทธเจ้าเป็นครั้งแรก เพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาเริ่มต้นรับฟังกันเลยครับ สมัยนั้นแล อนาถบิณฑิกคหบดี เป็นน้องเขยของราชคหเศรษฐี ครั้งนั้น อนาถบิณฑิกคหบดี ไปเมืองราชคฤห์ด้วยกรณียกิจบางอย่าง ก็ครั้งนั้น ราชคหเศรษฐี ได้นิมนต์พระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข เพื่อฉันในวันรุ่งขึ้น จึงได้สั่งทาสและกรรมกรทั้งหลายว่า ข้าแต่นายถ้าเช่นนั้น พวกท่านจงลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ ต้มข้าว หุงข้าว ต้มแกง จงช่วยกันจัดหาอาหารที่มีรสอร่อย ขณะนั้นอนาถบิณฑิกคหบดี ได้คิดว่า เมื่อเรามาคราวก่อน ท่านคหบดีผู้นี้จัดทำธุระทุกอย่างเสร็จแล้ว สนทนาปราศัยกับเราผู้เดียว บัดนี้เขามีท่าทีเปลี่ยนไป สั่งทาสและกรรมกรทั้งหลายว่า ข้าแต่นายถ้ากระนั้นพวกท่านจงลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ ต้มข้าว หุงข้าว ต้มแกง จงช่วยกันจัดหาอาหารที่มีรสอร่อย บางทีคหบดีผู้นี้จักมีงานอาวาหมงคล วิวาหมงคล หรือประกอบมหายัน หรือจักทูลเสด็จพระเจ้าพิมพิสาร จอมเสนามคธราช พร้อมทั้งกองพลมาเลี้ยงในวันรุ่งขึ้นกระมัง ครั้นราชคหเศรษฐีสั่งทาสและกรรมกรแล้ว เข้าไปหาอนาถบิณฑิกคหบดี ได้นั่งสนทนากันณที่สมควรส่วนข้างหนึ่ง อนาถบิณฑิกคหบดีได้ถามว่า ท่านคหบดี คราวก่อนเมื่อฉันมาแล้ว ท่านได้จัดทำธุระทุกอย่างเสร็จแล้วก็สนทนากับฉันผู้เดียว บัดนี้ท่านนั้นมัวสาละวนสั่งทาสและกรรมกรว่า ถ้ากระนั้นพวกท่านจงลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ ต้มข้าว หุงข้าว ต้มแกง จงช่วยกันจัดหาอาหารที่มีรสอร่อย บางทีท่านคหบดีจักมีงานอาวาหมงคล วิวาหมงคล หรือประกอบมหายัน หรือจักทูลเชิญเสด็จพระเจ้าพิมพิสารจอมเสนามคธราช พร้อมทั้งกองพลมาเลี้ยงในวันพรุ่งนี้กระมัง ราชคหเศรษฐีตอบว่า ท่านคหบดี ฉันจะได้มีงานอาวาหมงคลหรือวิวาหมงคลก็หาไม่ แม้พระเจ้าพิมพิสารจอมเสนามคธราช พร้อมทั้งกองพล ฉันก็มิได้เชิญเสด็จมาเลี้ยงในวันพรุ่งนี้ ที่ถูกฉันจะประกอบมหายัน คือฉันได้นิมนต์พระสงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข เพื่อเลี้ยงในวันพรุ่งนี้ เมื่อได้ฟังดังนั้นแล้ว อนาถบิณฑิกคหบดีได้กล่าวว่า ท่านคหบดี ท่านกล่าวว่าพระพุทธเจ้าดังนี้หรือ ราชคหบดีได้กล่าวว่า ท่านคหบดี ฉันกล่าวว่าพระพุทธเจ้าดังนี้ แม้ท่านอนาถบิณฑิกคหบดี ถามอย่างนี้ถึง3 ครั้งแล้ว ราชคหเศรษฐีก็ได้กล่าวอย่างนี้เช่นกัน ดังนี้แล้ว อนาถบิณฑิกคหบดีจึงได้กล่าวว่า ท่านคหบดี แม้เสียงว่าพุทธานี้ ก็ยากที่จะหาได้ในโลก ท่านคหบดี ฉันสามารถจะเข้าเฝ้า เยี่ยมพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ พระองค์นั้น ในเวลานี้ได้ไหม ราชคหเศรษฐีได้กล่าวว่า ท่านคหบดี เวลานี้ยังไม่สมควรที่จะเข้าเฝ้า เวลานี้ยังไม่สมควรที่จะเข้าเยี่ยมพระผู้มีพระภาคผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น พรุ่งนี้ท่านจึงจะได้เข้าเฝ้าเยี่ยมพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น หลังจากนั้นอนาถบิณฑิกคหบดี ได้นอนนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ว่า พรุ่งนี้เราจะได้เข้าเฝ้าเยี่ยมพระผู้มีพระภาคผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ครั้งนั้น อนาถบิณฑิกคหบดีได้ลุกขึ้นในกลางดึกถึง3 ครั้ง เข้าใจว่าสว่างแล้ว จึงได้เดินไปโดยทางอันจะไปประตูป่าสีตวัน พวกอมนุษย์เปิดประตูให้แล้ว ขณะเมื่อเดินทางออกจากพระนคร แสงสว่างได้หายไป ความมืดได้ปรากฏแทน ความกลัวความหวาดเสียว ความขนพองสยองเกล้าได้บังเกิดแล้ว เธอได้คิดกลับจากที่นั้นอีก อนาถคหบดีเมื่อคิดได้ดังนั้นแล้วจึงได้กลับจากที่นั้น ขณะนั้นสีวกยักษ์ไม่ปรากฏร่าง ได้ยินแต่เสียง โดยคาถาดังนี้ว่า ช้าง100,000 ม้า 100,000 รถม้าอัสดร 100,000 สาวน้อยประดับต่างหูเพชร 100,000 ก็ยังไม่เท่าเสี้ยวที่16แห่งการย่างเข้าไปก้าวหนึ่ง เชิญก้าวไปข้างหน้าเถิด ท่านคหบดีเชิญก้าวไปข้างหน้าเถิด ท่านคหบดีท่านก้าวไปข้างหน้าดีกว่า อย่าถอยกลับเลย ทันใดนั้นความมืดได้หายไป แสงสว่างได้ปรากฏแก่อนาถบิณฑิกคหบดี ความกลัวความหวาดเสียวความขนพองสยองเกล้า อันใดได้มีแล้ว อันนั้นได้สงบแล้ว แม้ครั้งที่สองครั้งที่สาม แสงสว่างหายไปความมืดได้ปรากฏแก่อนาถบิณฑิกคหบดี ความกลัวความหวาดเสียวความขนพองสยองเกล้า ได้บังเกิด เธอคิดจะกลับจากที่นั้นอีก แม้ครั้งที่สามสีวกยักษ์ ไม่ปรากฏร่างได้ยินแต่เสียง โดยคาถาว่าดังนี้ ช้าง100,000 ม้า100,000 รถม้าอัสดร100,000 สาวน้อยประดับต่างหูเพชร100,000 ก็ยังไม่เท่าเสี้ยวที่16แห่งการย่างเท้าไปก้าวหนึ่ง เชิญก้าวไปข้างหน้าเถิดท่านคหบดี เชิญก้าวไปข้างหน้าเถิด ท่านคหบดี ท่านก้าวไปข้างหน้าดีกว่าอย่าถอยกลับเลย แม้ครั้งที่สามความมืดหายไปแสงสว่างได้ปรากฏ แก่อนาถคหบดี ความกลัวความหวาดเสียวความขนพองสยองเกล้าอันใดได้มีแล้ว อันนั้นได้สงบแล้ว อนาถคหบดีจึงได้เดินเข้าไปยังป่าสีตวัน สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคเสด็จลุกขึ้น จงกรมในที่แจ้งณเวลา ปัจจุสมัยแห่งราตรี ได้ทอดพระเนตรเห็นอนาถบิณฑิกคหบดีนั้นมาแต่ไกลแล้ว ครั้นแล้วเสด็จลงจากที่จงกรมประทับ นั่งเหนืออาสนะที่ปูลาดไว้ แล้วตรัสกับอนาถบิณฑิกคหบดีว่า มาเถิดสุทัตตะ ทันใดนั้นอนาถบิณฑิกคหบดี ได้เบิกบานใจดีใจว่า พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกชื่อเรา แล้วเข้าไปเฝ้า ซบเศียรลงแทบพระบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วทูลถามว่า พระองค์ประทับสำราญหรือพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตอบโดยคาถาว่า พราหมณ์ผู้ดับทุกข์ได้แล้ว ย่อมอยู่เป็นสุขแท้ทุกเวลา ผู้ใดไม่ติดในกาม ไม่มีอุปธิ ตัดความเกี่ยวข้องทุกอย่างได้แล้ว บรรเทาความกระวนกระวายในใจถึงความสงบแห่งจิต เป็นผู้สงบระงับแล้วย่อมอยู่เป็นสุข ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสอนุปุพพีกถา แก่อนาถบิณฑิกคหบดี คือบรรยายถึงทาน ศีล สวรรค์ อาทีนพ และความต่ำทราม ความเศร้าหมองของกามทั้งหลาย แล้วทรงประกาศอานิสงส์ในการออกจากกาม ขณะที่พระองค์ทรงทราบว่า อนาถบิณฑิกคหบดี มีจิตที่ควรแก่การงาน มีจิตอ่อน มีจิตปราศจากนิวรณ์ มีจิตสูง มีจิตเลื่อมใสแล้ว จึงทรงประกาศพระธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ทรงยกขึ้นแสดงด้วยพระองค์เอง คือทุกข์ เหตุทำให้เกิดทุกข์ ความดับทุกข์ และข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ครับ ตรงนี้ผมขออธิบายเสริมนิดนึงนะครับ ตรงข้อสุดท้ายนี้ถ้าเราเข้าใจกันง่ายๆก็คืออริยสัจสี่ครับ ตอนนี้ผมก็จะขอจบไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วตอนถัดไปตอนที่2ผมจะมาเล่าต่อ ในเหตุการณ์ที่อนาถบิณฑิกเศรษฐี ได้ถวายพระเชตวันมหาวิหารแก่พระผู้มีพระภาคเจ้าครับ ครับท้ายที่สุดนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอดวงตาเห็นธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ